เพื่อให้การจัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมของสภาเกษตรกรแห่งชาติ เป็นไปในทิศทางเดียวกันในทุกระดับและมีกระบวนการที่เป็นระบบชัดเจน ดังนั้น สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครนายก จึงได้จัดกิจกรรมเพื่อสร้างความเข้าใจในกระบวนการจัดเก็บข้อมูลตามแบบเศรษฐกิจครัวเรือนของเกษตรกร รวมทั้งเป็นการจัดทำแผนที่เส้นทางน้ำในระดับหมู่บ้านและตำบล ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยกำหนดเป้าหมายและทิศทางการพัฒนาได้ตรงตามความต้องการของเกษตรกรและคนในชุมชน ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก มีพื้นที่กว่า 13,913 ไร่ มีสภาพเป็นที่ลุ่ม พื้นที่เป็นดินเหนียว เหมาะแก่การเกษตร มีแม่น้ำนครนายกไหลผ่าน ตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้ของจังหวัดนครนายก ซึ่งห่างจากอำเภอเมืองนครนายกประมาณ 12 กิโลเมตร มีการปกครองแบ่งออกเป็น 7 หมู่บ้าน ปัญหาที่พบส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาการบริหารจัดการน้ำ ซึ่งทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครนายก ได้รวบรวมข้อมูลและส่งต่อไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ และบางปัญหาก็ได้รับการแก้ไขจนแล้วเสร็จอีกด้วย